ใครที่มีอายุขึ้นเลขสี่ยกมือขึ้นค่ะ ตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นริ้วรอย ผิวไม่ชุ่มชื้น หรือมีปัญหาปวดข้อเข่าอยู่บ้างหรือเปล่าคะ หากว่ามีปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ โค้ชจิ๊บอยากจะแนะนำตัวช่วยดีๆตัวนี้เลยค่ะ Holista Collagen คิว เท็น Plus ค่ะ ตัวนี้เขาไม่ใช่คอลลาเจนธรรมดานะคะ เพราะเขาอัดแน่นด้วยคอลลาเจนถึงสาม type ด้วยกันค่ะ ทั้งคอลลาเจนไดเปปไทด์ คอลลาเจนไตรเปปไทด์ แล้วก็คอลลาเจน type ทู ค่ะ ซึ่ง สาม ตัวนี้มีงานวิจัยยืนยันเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าช่วยได้ทั้งเรื่องของผิวนะคะ แล้วก็ข้อเข่า รวมถึงสารสกัดที่สำคัญนะคะ อย่าง โค คิว เท็น Blood Orange นะคะ แล้วก็รวมถึงกลูตาไทโอนที่ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส แล้วก็อมชมพูด้วยนะคะ หากใครสนใจอยากจะลองคอลลาเจนดีๆสักตัวนะ โค้ชจิ๊บแนะนำตัวนี้เลย เพราะเขาการันตีด้วยคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ คือซื้อ หนึ่งแถม สอง นะคะ ราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ หากใครสนใจรีบทักแอดมินเข้ามาเลยนะคะ เพราะโปรโมชั่นดีๆนี้เขามีจำนวนจำกัดจริงๆค่ะ